เล่นลงแรงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่โก3นะครับ1ดาวนะครับ ผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับ เราไปลุยกันเลยนะครับ ผมจะเล่นเอเลนนะครับ เพราะว่าผมถนัดสุด แต่ ถ้าสมมติใครอยากให้ผมเล่นตัวไหนที่ผมมีนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูครับ นี่ครับ ผมก็มีตัวเท่านี้นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นตัวไหนนะครับ มีตัวเท่านี้ครับ ถ้าอยากให้เล่นตัวไหนก็บอกได้นะครับ ไปลุยกันเลยครับ โอ้ มีฝั่งนู้นมีช้าง แต่ไม่เข้าสูตรครับ เพราะถ้าเข้าสูตรก็คือช้างกับยอนครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไม่ยากแต่ว่า ต้องดูฝีมือเขาด้วย มันยากมัน ฝีมือเป็น
ศัตรูไปด้วยกัน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
หลังจากที่ผมไปดูนะครับว่าคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือเสียงเกมมันดังไปนะครับ ผมก็เลยต้องปรับลงครับ ไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังไม่รู้เรื่อง
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
จะตีไปเรื่อยๆครับ ผมจะฟาร์มป่าไปเรื่อยๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สักแป๊บหนึ่ง
First blood!
มาดูของก่อน ผมก็จะฟาร์มเลนล่างครับ แต่ถ้าแบบเพื่อนแบบไม่ไหวผมก็จะไปช่วยนะ เพื่อนผมไหวอยู่ครับ ตอนนี้สามารถไปแจมได้ พอดีว่างจัด
You have defeated an enemy!
ตอนนี้สกอร์ก็ 2-0นะครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
2 คิวกับ4คิว อุ้ยเจอ นะครับตอนนี้ จูครับ ผมหลอกเขาว่าผมเป็นเขา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เข้าสูตรครับสูตรให้เขาตายใจ นี่ครับ
You have defeated an enemy!
Never die.
ไปตีบัฟฟ้ากันนะครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
เลือดจะหมดแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าตีกับคีปก็
An enemy has been defeated.
ไม่ ตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้าเจอคนก็จบ ช่วยเล่นป้อมดีกว่าโอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาแล้ว เกือบนะครับ นิดเดียวจริง กลับก่อน
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Ultimate.
ข้างล่างเยอะ ลุมกันเยอะเลยนะครับโอ้โห
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เพื่อนโดนลุมด้วย
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เพื่อนน่าจะไหวนะครับน่าจะยื้อไหวอยู่ ผมขอตีบัฟแดง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตีไปเรื่อยๆ ผมจะเรียกไอ้ตัวนี้นะครับว่าหมอดูนะครับ เพราะแบบถนัดเรียกมากสุด ตอนนี้ครับหมอดูเจอกับหมอดูเขาเอาตัวเดียวกันมาเลย เสร็จผมครับแจม ปับเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
GG ครับ
Onslaught.
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
ทีมเวิร์กก็คือต้องช่วยกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
บัฟฟ้าเกิดเรียบร้อย ข้างล่างผมเห็นข้างล่างกับข้างบนนะตีกันบ่อยมาก แล้วตอนนี้เพื่อนเราโดนลุมเราต้องไปช่วยอย่างด่วน งั้นโอ้โห3ตัว เพื่อนเราไม่ไหวแน่นอน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Ally has been defeated.
ดูดแล้วพ่นเรียบร้อยดูดแล้วพ่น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 ตายหนึ่ง
Ultimate.
เรียบร้อยตายหนึ่งจุ๊บ อุ้ยเกับตายน่ะเอ้า เรียบร้อย
Onslaught.
โอ้โหไม่ทันครับออกมาไม่ทันแต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้คือ
ขอโทษด้วย
skin พุ่งใช้ไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ทัน
Your team has destroyed a tower.
ฝั่งนู้นไม่มีใครเวล7เลยนะ
An ally has been defeated.
ข้างล่างตีกันอีกแล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ตีลิง
Your tower has been destroyed.
ข้างล่างคนหายไปไหนกันหมดไม่รู้นะ น่าจะกลับบ้านไปเติมเลือด
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เจอช้าง
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เติมเลือดครับ อย่าเพิ่งใกล้สิ
An enemy has been defeated.
แล้วใกล้แล้ว
Dominating.
ไม่ทันไม่เป็นไรเรียบร้อยติดกินเข้า มาสองตัวหวานเลยครับ ชอบเลยได้คิวฟรีตัว
You have defeated an enemy. Double kill. Legendary. Ace.
ตอนนี้เรายังไม่โดนตีป้อมเลยนะ เขาโดนเราเล่นอย่างเดียวเลย ฟาร์มป่าไปเรื่อยๆครับชิวๆ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหมือนตรงกลาง ต้องการให้เรา
Legendary!
ช่วยนะคะ เราก็ไปช่วยเขาเลย แต่ ไม่ทันเขาหนีไปก่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เหลือ ตัวม่วงครับ เหลืองูพิษ ต้องจัดการงูพิษก่อน
Legendary!
เลือดงูพิษ19,000
Your team has destroyed a tower.
เราก็ตีไป แต่ตอนนี้ยังไม่ได้งูครับ แต่ว่าได้ลูกน้องอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Shut down. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
แดง
An enemy has been defeated.
เพื่อนเราไม่ ไหว เพื่อนไม่ไหวเดี๋ยวเราช่วยล้างแค้นให้ไม่เป็นไร
Ultimate.
ชี้โบตายนะ การกลับบ้านด้วย สู้ตอนนี้นะครับ ก็เด จะหลอด เพราะว่า อันตีเรายังไม่มานะครับ แล้วเราโดนลุมอีก
Your team has destroyed a tower.
สู้แล้วครับ ตอนนี้รอ
Dragon and Slayer have
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่ อาวุธสังหาร
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
3 2มาจากไหน มาจากไหน
อยู่ด้วยกันก่อน
ไม่สู้แล้วครับ เฮ้ยเขาดันเยอะมากเลนบน
ย่า
เขาดันเลนบนเราเยอะมาก
ฮ่า
Ultimate.
เสียง
An enemy has been defeated.
อดีตเป็นเพียงความฝัน
Ultimate.
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ฝั่งเรา มีโอกาสชนะสูงมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูจากสกอร์แล้วก็ ดูจากป้อมแล้ว
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ตัวกลางมี2ไม่มีใครเคลียร์
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ดูดเลือดแล้วตาย
Double kill.
อยู่ด้วยกันก่อน ฮ่า
ติดเจอ ไหวชิวครับ แล้วเขาไม่มา
An enemy has been defeated.
ดูจากเวลก็รู้แล้ว9 กับ 12
ฮ่า ฮ่า
เลนบนกับล่างเราเยอะเลยโอ้เรียบร้อยครับเพื่อนตี เรียบร้อย
Victory!
ชนะนะครับ ผมถนัดเอลมาก มาดูกันว่าใครจะได้ MVP ผมไม่ค่อยได้ตีป้อมมาผมไม่น่าได้ เป็นโก3 2ดาวเรียบร้อย ผมได้เหรียญเงินไฟเตอร์ครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ROV ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย